สวัสดีครับ พบกับผมปั้น SoundProof Brother อีกเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมมีหูฟัง True Wireless ตัวหนึ่งมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันครับ จะเป็นตัวไหนนั้นไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ ครับผมและตอนนี้เราอยู่กับแบรนด์ Audio-Technica นะครับผม และวันนี้ตัวที่ผมจะมารีวิวก็คือตัวนี้นั่นเองครับ มันคือ ATH SQ หนึ่ง ที ดับเบิลยู ครับผม เป็นหูฟัง True Wireless ตัวเล็กน่ารักนะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะว่าตัวผลิตภัณฑ์ข้างในเป็นยังไง และนี่ก็คือเจ้า Audio-Technica นะฮะผม ตัว ATH SQ หนึ่ง ที ดับเบิลยู นะฮะ ตัวนี้มันดียังไงนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เห็นจิ๋วๆแบบนี้นะครับผม driver มีขนาด ห้าจุดแปด มิลลิเมตรนะครับ ให้เสียงที่ดีตามสไตล์ของ Audio-Technica ครับผม ก็ตัวตัวหูฟังนะครับผมดีไซน์เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเล็ก รูปทรงกระทัดรัดนะ พกพาสะดวก รวมทั้งตัวเคสด้วยก็มีขนาดกระทัดรัดเช่นเดียวกันครับสำหรับเจ้าตัว SQ หนึ่ง ที ดับเบิลยู ตัวนี้นะครับผม มีโหมด Fast Pair นะครับผมที่ทำการเชื่อมต่อได้อย่างรวดเร็วนะครับ เพียงแค่เราเคยเชื่อมต่อเนี่ย พอเปิดแล้วดึงหูฟังออกมาเนี่ย มันจะทำการเชื่อมต่อทันทีครับผม รวดเร็วใช้งานง่าย สะดวกสุดยอดเลยครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมสามารถใช้งานเพียงข้างใดข้างหนึ่งก็ได้นะครับผม สมมุติว่าเราใช้ใส่สองข้าง อยากถอดออกมาให้อีกคนนึงได้ใช้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้ข้างเดียวก็ใช้ได้นะครับผม แล้วก็ตัวหูฟังนะครับเขาเคลมไว้ว่าใช้งานได้ยาวนานถึง หก ชั่วโมงนะครับผม ส่วนตัวเคสนะฮะใช้งานได้ถึง สิบเก้าจุดห้า ชั่วโมงเลยนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้มี fast charge นะครับ เป็น Type C ชาร์จแบตเร็วมาก แล้วก็ใช้งานได้ยาวนานมากอีกด้วยนะครับผม สุดยอดไปเลย เรื่องความทนทานนะครับผม ตัวนี้มีการกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ นะครับผม กันน้ำสาดหรือกันน้ำกระเซ็นได้ ใช้ออกกำลังกายวิ่งใช้ออกกำลังกายกันน้ำกันเหงื่อสบายมากครับ แต่ว่าห้ามลงไปในน้ำโดยตรงครับผม พังนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดู พอใส่เข้ามานะฮะ หูฟังก็จะบอกว่าเราได้ทำการ pairing เรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็จะบอกสถานะแบตด้วยนะครับผม ว่าแบตที่หูฟังเป็นยังไง สถานะแบต on หรือแบตเต็มนะครับผมสำหรับเสียงของเจ้าตัวนี้นะฮะ ก็เป็นสไตล์ของ Audio-Technica เขาสำหรับใครที่เคยใช้ตัว Audio-Technica เลยตัวมาจะอาจจะมีความถูกใจนะ เพราะว่าเสียงไม่ได้ต่างจากรุ่นพี่สักเท่าไหร่ครับผม แล้วก็การใช้งานนะครับผม แตะที่ตัวหูฟังนะครับผม ตัวหูฟังเป็นทัชสกรีนนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาบอกว่ามันมีโหมดอะไรบ้าง แล้วก็การใช้งานในการทัชสกรีนโหมดเนี่ยใช้งานยังไงบ้างนะครับ เราจะมาเริ่มกันจากทางด้านขวาก่อนนะครับผม นี่นะแตะตรงนี้ กดหนึ่งครั้งนะครับผมคือการสั่ง pause เพลง กดอีกทีก็คือสั่ง play นั่นเอง ถ้าแตะที่ตัวหูฟังสามครั้งนะครับผม หูฟังจะกดไปที่เพลงถัดไปครับผม หรือถ้ากดค้างที่หูฟังทางด้านขวาสองวินะครับผม จะเป็นการเปิดโหมด Ear Torch นะครับผม ในขณะที่เราฟังเพลงอยู่นะครับ การเปิดโหมดนี้ช่วยอะไรได้ เช่น เมื่อเราฟังเพลงอยู่ดี แล้วเรากดค้างไว้สองวิ มันจะเปิดโหมด Ear Torch ใช่ไหมครับ มันทำให้เสียงเพลงเราเนี่ยเบาลง แล้วก็ตัวไมค์มันเนี่ยจะรับเสียงด้านนอกมาด้วย อ่าทำให้เราได้ยินเสียงคนข้างนอกคุยกันด้วยนะครับผม ใครแอบนินทานี่เราได้ยินหมดเลยนะฮะ อ่ะ ข้างขวาจบไป เรามาพูดถึงฟังก์ชันของทางด้านซ้ายกันบ้างนะฮะ ก็ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นการสั่งเพิ่มและลดเสียงนะฮะ แตะที่ด้านซ้ายหนึ่งครั้งจะเพิ่มเสียงหนึ่งระดับ ถ้าแตะสองครั้งจะลดเสียงลงหนึ่งระดับครับ ตัวที่สำคัญตัวนี้มีโหมด low latency mode นะฮะ ใช้สำหรับเล่นเกมลดอาการดีเลย์นะครับผม ก็วิธีการเปิดใช้งานนะฮะ กดทัชสกรีนตรงหูฟังทางฝั่งซ้ายนะฮะ ค้างไว้สามวิ ตัวหูฟังจะพูดว่า low latency mode on นะฮะ ก็คือเราทำการเปิดโหมด low latency นั่นเอง หรือวิธีการปิดก็คือกดค้างไว้สามวิครับ แล้วมันก็จะบอกว่า low latency mode off นะฮะ ก็คือการสั่งปิดโหมด low latency นั่นเอง ก็ถือว่าเป็นหูฟังนะฮะ True Wireless ที่ราคาไม่ได้แพงมาก แล้วก็เสียงโอเคตามสไตล์ Audio-Technica นะฮะ แล้วก็โหมดฟังก์ชันการใช้งานค่อนข้างครบเลยทีเดียว สำหรับใครที่สนใจเจ้าตัวนี้นะฮะ สั่งซื้อผ่านเพจ SoundProof เราได้เลยนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจเจ้า Audio-Technica ตัวนี้นะครับผมสามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Facebook ของเรานะฮะ เพจ SoundProof Brothers นะครับ หรือว่าทางเว็บไซต์ของเรานะครับ เว็บไซต์ SoundProof Brothers นะครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับผมปั้นและ SoundProof Brothers คงจะต้องขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิว gadget เจ๋งๆอะไร ฝากติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ